ยินดีต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง คิตตี้ภรรยาเอส กันตพงศ์อัปเดตอาการสามีหลังผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ หลังจากที่พระเอกหนุ่มเอส กันตพงศ์ได้ฟื้นตัวจากอาการวูบหมดสติกลางงานอีเวนต์และหยุดหายใจไปนาน 20 นาที เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะมีอาการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับที่ส่งให้ ซึ่งต่อมาคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอสได้อัปเดตว่าสามีเตรียมเข้ารับการผ่าตัดใส่เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติ ล่าสุดคิตตี้อัปเดตอาการเอส หลังผ่าตัดระบุว่า ฉันขออัปเดตเรื่องการผ่าตัดของสามีของฉัน เอส กันตพงศ์ผ่านไปได้ด้วยดี เอสยังคงมีการเจ็บแผลอยู่บ้าง แต่ขณะนี้มีอาการฟื้นตัวได้ดี โดยไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆ ภาพนี้ถ่ายก่อนการผ่าตัด และวาเลนติน่าเข้ามามีส่วนร่วมในการสนับสนุนอย่างจริงจัง และให้กำลังใจพ่อของเธอจนถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอย่างล้นหลาม พวกเราขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ หายไวๆนะคะ